ว่ากันว่าพวกมันคือรถที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ ว่ากันว่าพวกมันคือรถที่ฉลาดมากๆ สามารถเดินตามเราได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยง ว่ากันว่าพวกมันคือรถแต่สามารถกางปีก take off ขึ้นไปโบยบินได้บนอากาศ โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเล่าเรื่อง สี่ ล้อซีซั่นสองของเจ็ดอันดับรถแห่งอนาคต สองพันห้าสิบ สบายดีกันไหมครับทุกคนช่วงนี้นะหน้าร้อนนะเพื่อนๆแต่ว่าอยู่ๆพายุก็เข้านะฝนตกไปหมดเลยนะครับยังไงเพื่อนๆเดินทางไปทำงานไปไหนเนี่ยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยเราก็เห็นเทรนด์ของโลกเนาะนี่มันโลกแห่งอนาคตมีคริปโตเคอเรนซีเงินดิจิตอลนะหรือว่าเทรนด์ของรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยค่อยๆคืบคลานเข้ามาแล้วเพื่อนๆไม่น่าเชื่อนะครับค่ายแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยก็หันมาเป็นไฟฟ้ามากขึ้นเอ่อ Ferrari ก็มีทำไฮบริดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอส เอฟ เก้าสิบ กับ สองเก้าหก แม้กระทั่ง Lamborghini Aventador Generation ใหม่นะทุกคนจะเป็นทั้งเครื่องยนต์ วี สอง บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับยังไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแต่ทะลุพันม้าแน่นอน นี่มันแห่งอนาคตกันแล้วนะครับซึ่งเหมาะกับ topic ของเราวันนี้มากๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนทุกคนนะไปดูว่าเทรนด์ของรถยนต์ในโลกเรานะตอนนี้มันไปไกลมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสุดยอดเจ็ดอันดับที่เราเรียบเรียงกันมาวันนี้นะไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเอาล่ะก่อนจะไปดูคลิปนะครับยังไงขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะเป็นกำลังใจพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราถึงหนึ่งล้าน subscribe ด้วยกันไป อันดับเจ็ดมันคือรถจักรยานที่ไม่มีที่ถีบอ้าวงงละสิเพราะมันคือจักรยานที่ใช้ระบบ autopilot และนี่ก็คือ Tesla Model B เจ้า Model B คันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของจักรยานแห่งอนาคตสุดล้ำถามว่าเจ้า Model B คันนี้เนี่ยมันพิเศษกว่าจักรยานรุ่นอื่นๆยังไงอย่างแรกเลยนะครับคือมันเป็นจักรยานที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวอยู่ที่ดุมล้อหน้าและล้อหลังใช้ควบคู่กับระบบ autopilot ที่ใช้ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ Artificial Intelligence บวกกับ LiDAR Scanner เหมือนที่อยู่หลัง iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยังไงล่ะครับเพื่อนๆในการคำนวณถนนหนทางที่จะไปสแกนสิ่งกีดขวางต่างๆและสิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจมากกว่าที่จักรยานของเขาแต่ไม่มีที่ถีบที่ปั่นก็คือแฮนด์ของมันยังไม่สามารถหักเลี้ยวได้อีกด้วยนั่นเป็นเพราะว่ามันสามารถเลี้ยวได้เองไม่ต้องเหนื่อยบังคับเองเหมือนกับที่พี่โมปั่นจักรยานจากสยามไปทองหล่อใช้เวลาเป็นชั่วโมงใครไม่ไปดูคลิปนะครับพวกเราเนี่ยได้ค้นหาทางที่เร็วที่สุดในการฝ่ารถติดในกรุงเทพได้แล้วไม่ว่าจะเป็นทางที่ขับแลมโบไปปั่นจักรยานหรือเดินอย่าลืมไปดูคลิป challenge นี้นะครับ และยังมีจอ Infotainment ที่บอกทั้งความเร็ว จี พี เอส เส้นทางต่างๆที่จะไปอีกด้วย โอ้โห สุดล้ำขนาดนี้ผมคิดว่าเป็นแฟน Tesla หรือใครเป็นแฟนไอเฮียอีลอนนี่คงจะกรี๊ดน่าดูใช่ไหมครับ แต่ใจเย็นก่อนครับสิ่งที่น่าเสียดายมากๆเลยเนี่ยก็คือ Tesla นะครับไม่ได้เป็นเจ้าของ Product และไม่ได้เป็นคนผลิตคิดค้น Product นี้แต่อย่างใดนะเพื่อนๆ เพราะว่าเจ้านี่นะครับถูกออกแบบโดย Kendall Turner โดยที่เขาได้ไอเดียความเรียบง่ายความมินิมอลมาจากรถของรถของอะไรครับของ Tesla นั่นเอง อันดับ หก มันคือรถที่ทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายในเวลาแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น เฮ้ย และมันเป็นรถที่ผู้คนทั่วโลกต่างจับตามองกันว่ามันจะเป็นไปได้หรอ และเจ้านี่ก็คือ Tesla Roadster SpaceX Package เจ้า Tesla Roadster รุ่นที่ สอง เป็นรถที่ไอเฮียอีลอน มัสก์บอกว่าจะทำมาขายตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แต่จริงๆแล้วเขากลับเปิดให้ทุกคนได้จับจองกันในปี สองพันสิบเจ็ด เฮียแกเนี่ยได้เคลมไว้หลายสถิติหลายตัวเลขหลายอย่างในเว็บของ Tesla ว่ามันเป็นรถที่มีอัตราเร่งเร็วที่สุดในโลกทำศูนย์ถึงร้อยได้ในแค่ หนึ่งจุดเก้า วิ และเป็นรถไฟฟ้าที่ขับได้ไกลที่สุดในโลกเหมือนกัน แถมยังมี performance ที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วย อะไรมันจะสุดยอดขนาดนั้นครับเฮีย แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่พวกเรารู้นะครับ ตอนนี้อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง เฮียแกก็ยังไม่เอารถคันจริงผลิตเสร็จแล้วออกมาให้พวกเราเห็นสักที เพราะว่ากว่าจะผลิตจริงนะครับ เฮียแกบอกขอเวลาอีกไม่นานปีเดียวครับ สองพันยี่สิบสาม เท่านั้น แต่พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าใครได้ติดตาม Twitter ของเฮียแกนะครับ แกเนี่ยเป็นสายปั่นสายฮาอยู่แล้วนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Twitter ที่แกเนี่ยต้องเป็นกระแสตลอด อยู่ในโลกคริปโตต้องรู้ครับ โพสต์เหรียญ Doge โพสต์ปุ๊บเหรียญราคาพุ่งปั๊บนะครับ และ Roadster SpaceX Package เนี่ยก็เป็นหนึ่งในทวิตที่แกทวีตไป เนื่องจากมีคนโพสต์ว่า Tesla Roadster ทำศูนย์ร้อยได้ใน หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีเนี่ยมันบ้ามากๆ มันน่าจะเป็นไปไม่ได้ เฮียแกก็เลยตอบว่าใช่สิ ด้วย SpaceX Package มันเป็นออปชั่นที่แตกต่าง โดยเราจะเห็นว่าเฮียแกได้ใส่จรวดติดไว้อยู่ที่รถแต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เฮียแกเคลมว่ามันปลอดภัยแน่นอนและสำคัญไปกว่านั้น มันจะต้องบ้าคลั่งอย่างมาก ไม่เหมาะสำหรับคนมีโรคประจำตัวนะครับ เพราะว่าการนั่งใน Roadster SpaceX Package คันนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรจากการเล่น Roller Coaster ความเร็วสูง แต่ สุดท้ายนะครับ มันก็อาจจะเป็นแค่โพสต์เอาฮาโพสต์ปั่นๆ อีกหนึ่งโพสต์ของเฮียแกก็เป็นได้นะทุกคน แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นของจริงที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย สามารถไปดูได้ที่ช่อง Warp Perception ที่พวกเขาไม่ได้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกแต่อย่างใด พวกเขาได้ลงมือทำกันจริงๆ เอาเครื่องเจ็ตไปติดท้ายรถ Tesla Model S ถึง สาม ตัว เพื่อทดสอบดูว่ามันจะแรงแค่ไหน และแน่นอนครับ คลิปของพวกเขาเนี่ยดังเป็นพลุแตกถึงแม้ว่าผู้คนที่เข้าไปดูอาจจะผิดหวังนะครับว่ามันไม่ได้ทำให้แรงขึ้นอะไรมากมาย แต่ อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีคนทำออกมาจริงๆ อันดับ ห้า ถ้าเราเป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงแต่ไม่อยากเลี้ยงสัตว์ วันนี้ Big Bike รุ่นใหม่แห่งอนาคตขอเสนอ ออปชั่น Big Bike ที่สามารถเดินตามเราไปไหนต่อไหนได้อย่างกับสัตว์เลี้ยง เพราะมันคือ Big Bike ที่ใส่ระบบอัจฉริยะสามารถควบคุมตัวเอง พยุงตัวเองและเดินตามเราได้ และเจ้านี่ก็คือ Honda Riding Assist E
ถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่าอุบัติเหตุในเมืองไทยเนี่ยฆ่าชีวิตผู้คนมากมายภายใน หก เดือนมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปแล้วถึง เจ็ดพัน คน และบาดเจ็บอีกประมาณ สี่แสนแปดหมื่น คน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขนั้นเกิดจากมอเตอร์ไซค์ ฉะนั้นครับในปี สองพันสิบเจ็ด ทาง Honda ได้เปิดตัวรถจักรยานยนต์ต้นแบบ Assist E ถูกสร้างมาเพื่อทดลองระบบ Self Balancing ที่จะสามารถพยุงตัวเองไม่ให้ล้มได้เพื่อลดอุบัติเหตุของมอเตอร์ไซค์ พวกเขาจับเทคโนโลยีนี้ใส่ทั้งรถ เอ็น เอ็ม โฟร์ และ Naked Bike อย่าง เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอส และยังได้ใส่เทคโนโลยีนี้ให้ทั้งมอเตอร์ไซค์ที่เป็น อี วี และเครื่องยนต์สันดาป โดยเจ้าระบบนี้ครับมันเป็นระบบไฟฟ้าที่เอาไว้ควบคุมการเลี้ยวเพื่อปรับองศาให้ตรงในขณะที่รถเอียง และยังไม่หมดแค่นั้นครับ เพราะเจ้าคันนี้มีระบบปรับองศาโช้คคู่หน้าเพื่อลดจุดศูนย์ถ่วงลดค่า drag ในตอนที่ขับเร็วๆอีกด้วย นี่เลยอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคตที่เวลาจอดติดไฟแดงแล้วไม่ต้องเอาขาลงก็เป็นได้ ซึ่งพวกเราก็แอบหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าด้วยเทคโนโลยีนี้เนี่ยจะช่วยลดอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ได้อย่างมากครับ อันดับสี่มันคือรถที่สามารถเปลี่ยนสีของรถมันเองได้ด้วยแค่ปลายนิ้ว เฮ้ย และมันก็เป็นรถที่อุณหภูมิของตัวรถเขาเนี่ยแปรผันไปตามสีที่เขาเลือกใช้อีกต่างหาก และเจ้านี่ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ Flow เจ้า ไอ เอ็กซ์ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวที่รีดแรงม้าได้ ห้าร้อยยี่สิบสาม ตัว และที่เจ๋งกว่านั้นครับ การชาร์จของเขานะครับ หมดกังวลอีกต่อไปแค่ สิบ นาทีก็สามารถขับได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแล้ว แน่นอนนะครับ พูดถึง ไอ เอ็กซ์ มันอาจจะธรรมดาเกินไปสำหรับวันนี้ ฉะนั้นครับ ผมจะพูดถึงรุ่นสุดพิเศษอย่าง ไอ เอ็กซ์ Flow ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกต่อชาวโลกที่งาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง ผู้คนต่างอึ้งทึ่งเสียวที่รถคันนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้โดยไม่ต้องเข้าอู่สีครับทุกคน นึกว่าปลาหมึก เพราะมันใช้เทคโนโลยี e-ink ถ้าถามว่ามันคืออะไร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่เป็นแฟน e-book เคยอ่าน e-book ต่างๆเนี่ยจะพอเข้าใจเทคโนโลยีนี้ครับ เพราะมันถูกใช้ในเครื่อง e-book ที่แสดงสีได้แค่ขาวดำอย่าง Kindle โดยพื้นผิวของเจ้า ไอ เอ็กซ์ ถูกเคลือบด้วยไมโครแคปซูลขนาดเล็กจิ๋วที่มีประจุลบกับบวกในแต่ละด้าน เพื่อดึงทั้งสีขาวเทาดำออกมาได้มันเจ๋งมากจริงนะเพื่อนๆเพราะผมเป็นคนที่ชอบรถสีขาวมากๆแต่บางทีไปเห็นรถสีดำมันก็เท่ไงเออแล้วถ้าวันหนึ่งแบบเราแต่งตัวสไตล์แบบ clean clean นะสว่างสว่างกดปุ๊บรถสีขาวแต่ออกงานกลางคืนอยากใส่ทักซิโดเข้มๆสีดำแล้วแค่กดปุ๊บ รุบรถเปลี่ยนเป็นสีดำอะแล้วที่เจ๋งกว่านั้นคือเห็นสีมันวิ่งได้ด้วยอะแต่น่าเสียดายมากนะเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าคันนี้นะครับไม่สามารถครอบครองซื้อแล้วมาขับบนถนนได้นะเนื่องด้วยมันขัดกับกฎหมายแห่งความปลอดภัยในการขับขี่ซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยยังไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่อันดับสามมันคือรถที่มีรูปทรงเหมือนโดรนและมันคือรถที่จะพาเพื่อนๆหนีรถติดแสนจะน่าเบื่อขึ้นไปบนท้องฟ้าได้และเจ้านี่ก็คือ Aeromobile สี่จุดศูนย์ เจ้า Aeromobile สี่จุดศูนย์ นี้ถือว่าเป็นยานพาหนะ high-end สุดๆ ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด แต่จริงๆ แล้วนะครับ ต้นแบบของแบรนด์เขาจริงๆ เนี่ยถูกคิดค้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วครับ ภายใต้ชื่อ Aeromobile หนึ่งจุดศูนย์ แต่ในช่วงนั้นเองนะครับ อย่างที่เรารู้ว่าความรู้ต่างๆ วิทยาศาสตร์ เครื่องกลอากาศพลศาสตร์โลหะวิทยาเนี่ยมันยังไม่เยอะมาก เขาก็เลยยังไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ในตอนนั้น แต่เขาก็มาเริ่มทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยในปี สองพันสิบสาม ในรุ่น สองจุดห้า ที่ถือว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆในการเริ่มต้นของพวกเขา แต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงรุ่น สี่จุดศูนย์ หรือว่ารุ่นล่าสุดที่สามารถบินได้นิ่งขึ้นแรงขึ้นปลอดภัยมากขึ้น และเจ้านี่ครับใช้เครื่องยนต์ไฮบริดบ็อกเซอร์สามร้อยม้าที่เวลาขับบนถนนเนี่ยมันทำศูนย์ หนึ่งร้อยได้ใน สิบ วิกว่าๆกับความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อนๆคงคิดว่าโอ้โหช้าขนาดนี้อีโคคาร์เรียกพี่จะซื้อมาทำไม แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าคนที่ซื้อเจ้านี่มาเนี่ยเขาไม่เอาไปขับบนถนนหรอกครับ เพราะว่าเขาจะไปขับบนท้องฟ้า แค่ใช้เวลาเพียง สาม นาทีในการกางปีกยาว สามสิบ ฟุตของมัน เขาก็พร้อมที่จะบินได้ที่ความเร็ว สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าอยากประหยัดน้ำมันหน่อยก็บินในโหมด Eco ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แค่นี้นะครับ น้ำมัน หนึ่ง ถังเนี่ยเขาสามารถบินได้ระยะทาง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลเมตรแบบสบายๆ แถมตอน landing นะทุกคนใช้ระยะทางแค่ สามถึงสี่ร้อย เมตรเอง เรียกได้ว่าบินจากภูเก็ตมาลงคลองห้าสบายสบาย และสำหรับใครที่อยากได้นะครับ จับกระเป๋าตังค์และบัตรเครดิตกันให้ดีนะครับ เพราะว่าทาง Aeromobile เนี่ยจะเริ่มเปิดให้จองนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม หรืออีกหนึ่งปีเท่านั้นก็ต้องมาดูกันนะครับว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยจะสามารถครอบครองได้ไหม แต่ถ้าได้นะทุกคนโคตรเท่อะอันดับสองมันคืออะไรก็ไม่รู้อ้าวแต่หน้าตามันเนี่ยเหมือนยานบินในหนังเรื่อง Star Wars แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรจะเรียกว่ามอเตอร์ไซค์บินหรือเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่เชิงเอาเป็นว่ามันคือ Aero X Hover Bike เจ้า Aero X คันนี้ถูกเปิดตัวต่อชาวโลกครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง แต่ตอนนั้นผู้คนก็ยังงงๆอยู่ว่าเจ้านี่มันคืออะไรกันแน่นี่ แต่พอคันจริงๆตัวเป็นๆเนื้อหนังสดๆถูกผลิตออกมาทดสอบในปี สองพันสิบหก เนี่ยมันดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น และที่สำคัญครับมันใช้วัสดุที่พวกเราชื่นชอบคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตที่ทำให้ทั้งตัวถังกับเครื่องยนต์สามสูบมีน้ำหนักแค่ สามร้อยห้าสิบหก กิโลกรัมเท่านั้น เหมือนจะเบาใช่ไหมครับแต่ด้วยเครื่องยนต์แค่สามสูบอะทุกคนมันเลยบินได้ความเร็วสูงสุดที่ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าไม่เร็วมากบินในกรุงเทพอาจจะโดนมอไซค์แซงหรือเฉี่ยวชนก็ได้และอีกข้อเสียหนึ่งนะครับก็คือการแบกรับน้ำหนักของมันเนี่ยเพราะว่าเจ้านี่นะครับใช้ใบพัดดันรถขึ้นแทนล้อหน้าล้อหลังมันก็เลยทำให้รับน้ำหนักของคนที่จะมานั่งทั้งหมดเลยเนี่ยมากสุดแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นก็ดูไม่เยอะมากนะครับซ้อนสามไม่ได้แน่นอนนะครับอาจจะได้ผมประมาณสองคนเท่านั้นเองแต่ถ้าตัดเรื่องน้ำหนักออกไปเนี่ยความเจ๋งของมันอยู่ที่มันสามารถบินด้วยความสูง สิบสอง ฟุตหรือราวๆ สามจุดหก เมตรได้นานถึง แปดสิบห้า นาทีก่อนที่น้ำมันจะหมดซึ่งถือว่าก็ได้สัมผัสประสบการณ์การล่องลอยบินไปในอากาศเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนกังวลมากที่สุดนะครับไม่ใช่ความเร็วหรือเรื่องน้ำมันหรือเรื่องแบกน้ำหนักมันก็คือเรื่องการขับขี่ครับเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะขับไม่ง่ายเลยนะเพื่อนๆดูอย่างเฮลิคอปเตอร์สิครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจริงๆขับยากมากนะมันไม่มีการเดินหน้าหรือถอยหลังตรงๆมันคือการใช้ปีกเพื่อผ่าอากาศออกมารวมกับโรเตอร์ตรงกลางเนี่ยมันจะใช้แรงยกซึ่งไม่ง่ายเลยครับผมและอย่างหนึ่งนะครับที่พวกเราน่าจะเป็นกังวลกันมากนะเพื่อนๆถ้าใครเนี่ยเล่นรถ เก้าสิบ อยู่แล้วจะต้องรู้นะครับอย่าง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด Supra ต่างๆเนี่ยเวลาเราสตาร์ทเครื่องตอนเช้านะทุกคนอื้อหือ cold start เนี่ยบึ้มขวัญใจเพื่อนบ้าน แต่ถ้าจะสตาร์ทเจ้านี่ทีหนึ่งนะครับรับรองว่าเพื่อนบ้านอยากสนิทสนมมาหามาคุยทุกวันแน่นอนครับเหมือนกับตอนเฮลิคอปเตอร์สตาร์ททุกคนมันดังมาก อันดับหนึ่งมันคือรถไฟฟ้าของค่ายกระทิงดุที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันคือรถที่ไม่ว่าจะถูกเฉี่ยวถูกชนมันก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้และเจ้านี่ก็คือ Lamborghini Terza Millennio Concept เจ้า Terzo ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อการทดลองอะไรใหม่ๆของ Lamborghini แต่รอบนี้มันไม่เหมือนกับของเดิมอย่างเจ้า Centenario ที่ทดลองเรื่อง Aerodynamic กับระบบเลี้ยวสี่ล้อ ใครยังไม่ได้ดูเล่าเรื่อง เจ็ด อันดับ Lamborghini รุ่นพิเศษสุดๆนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ เอฟ ซี กระทิงดุต้องไม่พลาดรอบนี้ครับทาง Lambo ได้จับมอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเข้าไปนั่นทำให้มันกลายเป็นรถ Lambo คันแรกที่ใช้ไฟฟ้า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นถือว่าไม่ใช่จุดเด่นอะไรขนาดทาง Lambo เองยังไม่บอกตัวเลขแรงม้าของมันเลย เพราะว่าจุดเด่นจริงๆของมันก็คือการที่ Dinka Research Lab กับ Mechanosynthesis Group หรือ เอ็ม ไอ ที ช่วยกันพัฒนาตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์ที่ถูกฝังด้วย nanomaterial ที่สามารถสะสมพลังงานสะสมไฟฟ้าจาก supercapacitor ได้ นั่นก็เลยทำให้เจ้า nanomaterial ชิ้นนี้ครับ สามารถตรวจสอบหารอยแตกร้าวจากอุบัติเหตุ และซ่อมแซมบีบอัดตัวเองกลับเข้าหากัน นั่นหมายความว่าเจ้าเทโซคันนี้สามารถ self-healing หรือว่าซ่อมแซมตัวเองได้ เฮ้ยทุกคนมันเหมือนในหนังไซไฟแบบอนาคตมากๆครับ และถ้าในอนาคตเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าว่าบริษัทซ่อมสีเนี่ยจะได้รับผลกระทบนี้ในอนาคตไหม ก็เป็นเรื่องของอนาคตที่เราจะต้องจับตาดูกันนะครับ แต่ไงก็ตามนะครับผมคิดว่ากว่าเขาจะออกมาใช้งานจริงๆได้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาอีกนานแน่นอนครับ รวมถึงราคาต่างๆ ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ไม่ว่ามันจะนานเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าถ้ามันออกมาจริงๆแล้วก็มันต้องคุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอนครับผมปูมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ็ดอันดับรถสุดล้ำแห่งอนาคต สองพันห้าสิบ เทปนี้นะ ก็จริงๆวงการยานยนต์นะครับไปไกลมากๆแล้วนะ ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะเราจะได้เห็นรถแปลกๆอีกมากมายเทคโนโลยีใหม่ๆนะผมจำได้เลยเพื่อนๆตอนที่รถไฟฟ้าออกมาแรกๆเลย สองพันสิบสาม มั้งเคยได้ยินช่วงนั้นนะครับสิบเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่ารถไฟฟ้าความรู้สึกมันคือรถใส่ถ่านรถบังคับอะทุกคนมันจะแรงได้ยังไงมันจะขับดีได้ยังไงพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับเรารู้สึกว่ารถไฟฟ้าเป็นเหมือนกับรถจริงๆอีกคันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วทุกคนฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าอนาคตเนี่ยเทคโนโลยีที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอะไรจะมาก่อนแล้วเพื่อนๆคิดยังไงครับเพื่อนๆคิดว่าอะไรจะมาก่อนหรือเพื่อนๆชอบเทคโนโลยีในรถรุ่นไหนแบบไหนมาคุยกันได้นะครับแน่นอนที่สุดครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับดีใจมากๆนะครับที่เพื่อนๆยังติดตามรายการนี้อย่างเหนียวแน่นนะครับแล้วเราก็จะยังเล่ากันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนะครับขอฝากแรงทุกคนนะช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจพวกเราทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You wear a hat they call dad. Me, I'm the dad in the hat. You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three happy meals for the road. My oldest like counting racks. My middle one, she's in a.